พิซซ่าที่สั่งได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
เออเดี๋ยวคุณ
มีอะไรคะ
ผมว่าผมสั่งพิซซ่าไซส์ L ไปไม่ใช่เหรอครับ
ก็ใช่ไงคะ แล้วไงคะ
ก็ดูที่คุณเอามาเสิร์ฟสิครับ มันเล็กอย่างกับไซส์ S ยังไงอย่างนั้นเลยผมว่าคุณเนี่ยน่าจะเสิร์ฟผิดโต๊ะนะครับ
ไม่ผิดหรอกค่ะคุณ
ถ้างั้น พ่อครัวทำผิดใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ขอตัวนะคะ
เออเดี๋ยวคุณ ทำไมคุณพูดจาไม่ใส่ใจลูกค้าแบบนี้เลยครับ
ก็ฉันบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน คนไม่รู้ก็คือไม่รู้สิคะ ทำไมคะ กินไม่ได้หรือไงคะ ไซส์เล็กๆแบบเนี้ย
ผมอะกินได้
แล้วไงคะ กินได้แล้วจะอะไรนักหนา
นี่คุณครับที่ร้านเนี้ยเขาไม่อบรมมารยาทให้กับพนักงานบ้างเหรอครับเจ้าของร้านอยู่ไหนครับไปเรียกมาคุยกับผมเดี๋ยวนี้เลย
เจ้าของร้านเขาไม่อยู่หรอกค่ะ ถึงอยู่เนี่ยเขาก็ไม่อยากคุยกับคนมีปัญหาแบบคุณหรอก
คนที่ทำให้ผมมีปัญหาเนี่ยก็คือคุณ ผมจะรายงานพฤติกรรมของคุณให้กับเจ้าของร้านทราบ
อ๋อ นู่นไง เจ้าของร้านมาละ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณช่วยอบรมพนักงานคนนี้ อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ
มีอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
คุณเป็นเจ้าของร้านภาษาอะไรครับถึงปล่อยให้พนักงานเนี่ยมาทำกิริยามารยาทไม่ดีกับลูกค้าแบบนี้ ดูสิครับผมสั่งไซส์ L แต่ได้เล็กเท่ากับไซส์ S เลย พอผมถามหาเหตุผลเนี่ยเขากลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แบบนี้คุณจะรับผิดชอบยังไงครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปบอกให้พ่อครัวเนี่ยทำให้ใหม่นะคะ ไซส์ L นะคะ
ครับ
รอสักครู่นะคะ
อ๋อ ผมหวังว่าคุณจะอบรมมารยาทพนักงานคนนั้นด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ต้องขอโทษคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ ยังไงอ่ะก็ปรับปรุงตัวหน่อยนะพี่ เรื่องการคุยเรื่องการเข้าหาลูกค้า ถือว่าฉันขอแล้วนะ
ค่ะ ขอตัวนะคะ
หวังว่าพี่จะปรับปรุงตัวนะพี่แอน เพราะถ้าพี่ไม่อ่ะ ฉันก็คงต้องเอาพี่ออก เพราะถ้าพี่ไม่ออก ลูกค้าฉันเองก็หายเหมือนกัน เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ฉันดีใจนะคะที่คุณลูกค้าเนี่ยกลับมาที่ร้านฉันอีก
ผมเป็นคนให้โอกาสคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ เอ่อ ว่าแต่คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
ร้านคุณเนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องพิซซ่าเนี่ยครับ งั้นผมเอาพิซซ่าหน้าที่นิยมที่สุดของร้านครับไซส์ L ครับ
ได้ค่ะ พี่แอน พี่แอนคะ
ค่ะ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
พิซซ่าหน้า Hawaiian ไซส์ L ย้ำนะคะ ไซส์ L อย่าผิดอีกนะคะ
พิซซ่าหน้า Hawaiian ไซส์ L ค่ะ เฮ้ย นั่น ไอ้ลูกค้าคนนั้นนี่หว่า เมื่อวานก็ไม่ได้อาหารตามที่สั่ง แถมยังเจอบริการแย่ๆอีก มาอีกทำไมวะ
ครับ สวัสดีครับคุณฝ้าย ครับ พอดีว่าผมอยู่ร้านพิซซ่าร้านเมื่อวานนะครับ อ๋อ ยังเหรอครับ ผมยังไม่เขียนรีวิวลงเพจนะครับ ผมอยากจะให้โอกาสกับเจ้าของร้านหน่อยนะครับ ได้เลยครับ ไปว่ามาครับ
เฮ้ย นักรีวิวเพจงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ไอ้คนนี้มันก็ต้องเป็นนักชิม นักรีวิวอาหารให้กับร้านอาหารแน่ๆเลย งานนี้แหละ เสร็จฉัน
ได้เลยครับ ครับ ไว้เจอกันครับ
ไม่จบวันนี้จะจบวันไหน เรียบร้อย เฮ้ย อืม ตายซะ คราวนี้แหละ ร้านแกเนี่ยได้ถูกปิดถาวรแน่ นี่ค่ะพิซซ่า
เออเดี๋ยวนะครับ ผมสั่งพิซซ่าไซส์ L นะครับ แต่ทำไมมันได้เล็กเหมือนไซส์ S เลยอะ เฮ้ย นั่นมันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันแมลงสาบนี่
เออ
ทำไมในถาดพิซซ่าถึงมีแมลงสาบครับ
เดี๋ยวนะคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ปัญหาเดิมครับ และมันมาพร้อมกับปัญหาใหม่
หมายความว่ายังไงอะคะปัญหาเดิมและปัญหาใหม่ฉันไม่เข้าใจ
ปัญหาเดิมก็คือผมไม่ได้ตามที่สั่งครับ และปัญหาใหม่เนี่ยก็คือ ไอเนี่ย แมลงสาบมันมาอยู่ในถาดพิซซ่าได้ไงครับ
ว่าไงนะคะ
พอดีครับกับร้านพิซซ่าของคุณเนี่ย ผมอุตส่าห์ให้โอกาสคุณนะครับ คุณเนี่ยกลับปล่อยให้โอกาสที่ผมจะทำให้ร้านคุณดังเนี่ยหลุดมือไปได้ ผมจะรีวิวให้ร้านคุณไม่มีลูกค้าเนี่ยคอยดู
นี่ คุณเป็นใครกันแน่อะคะ
ผมชื่ออาร์ตครับ เป็นนักรีวิวอาหารและร้านอาหารชื่อดัง และเพจของผมเนี่ยมีคนติดตามถึงห้าล้านคนครับ
ว่าไงนะคะ เออนี่ คุณจะเขียนรีวิวร้านเราในทางที่ไม่ดีเหรอคะ
ก็ดูสิ่งที่ร้านของคุณทำกับผมสิ
ทำไมอะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้
พ่อครัวคนนี้นี่ จริงๆเลยนะคะ ทำอาหารยังไงก็ไม่รู้อ่ะทั้งผิดบ่อยแถมยังปล่อยให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยลงมาในอาหารอีก
นั่นสิ แบบนี้เนี่ยฉันต้องไล่มันออก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณบิว เรื่องนี้พี่โชคพ่อครัวไม่เกี่ยวนะคะ
เธอหมายความว่าไง ถ้าไม่ใช่พี่โชคเนี่ย แล้วใคร
พี่แอนค่ะ
อะไร นี่แกพูดอะไรของแก
พี่ยอมรับมาเถอะว่าเรื่องทั้งหมดพี่เป็นคนก่อขึ้นมา
อะไร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ฉันไม่ได้ทำ
งั้นพี่ดูคลิปนี้นะคะ
นี่ พี่แอนเป็นคนทำจริงๆด้วย
เออคือ
พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ตอบฉันมาสิ ตอบ ทำทำไม
เออ ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันบอกให้ก็ได้ ความจริงแล้วเนี่ย ฉันคือเจ้าของร้านพิซซ่าในตลาด ที่กำลังจะเจ๊งเพราะแกไงนางบิว เพราะแกคนเดียวเลย ถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่มาเปิดร้านพิซซ่าที่ทั้งถูกแล้วก็อร่อยกว่าฉัน ลูกค้าฉันก็คงไม่แห่มากินร้านแกหมดหรอก และที่ฉันทนไม่ได้เนี่ย ลูกค้าประจำของฉันทุกคนเนี่ยมากินร้านแก ฉันก็เลยแฝงตัวมาเป็นเด็กเสิร์ฟเพื่อจะ discredit ร้านแกไง แล้วก็พร้อมทำทุกทางเพื่อให้ร้านแกเนี่ยไม่มีลูกค้า
อ๋อ แบบนี้เองเหรอ ทำไมฉันต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย พี่แอน
พี่เหรอ แกไม่ต้องมาเรียกว่าฉันพี่ เพราะแกคนเดียวเลย เพราะแกคนเดียว
คุณครับ ผมว่าแจ้งความดีกว่านะครับ
หนูแจ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ
แจ้งความเหรอ แจ้งเลย ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันน่ะ ว่าพวกแกเนี่ยจะเอาหลักฐานที่ไหนมาจับฉัน ฮะ
ก็คลิปวิดีโอที่หนูถ่าย พร้อมทั้งคลิปเสียงที่หนูอัดไว้ นี่ไงคะ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริง
คุณแอน คุณเนี่ยเตรียมไปขายพิซซ่าในคุกได้เลยนะคะ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงโถ่เว้ย หมด จบกัน ไม่น่าอิจฉาคนอื่นเลยเว้ย ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก แกด้วย
พี่คะ เดี๋ยวหนูมานะคะ มีคนทำกระเป๋าตังค์ตก เดี๋ยวหนูเอาไปคืนเขาก่อน
จ้ะจ้ะงั้นหนูรีบมานะ
ค่ะ พี่คะ
มีอะไรจ๊ะหนู
พี่ทำกระเป๋าตังค์ตกหรือเปล่าคะ
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ
เด็กดีแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่มีรางวัลให้นะจ๊ะ เฮ้ย
เออมีอะไรหรือเปล่าครับคุณบิว
เงินฉันหายไปหมดเลยอะ
นี่ แกขโมยเงินคุณบิวไปเหรอฮะ
หนูเปล่านะคะ
เปล่าแล้วเงินมันจะหายไปได้ยังไงฮะ
ใจเย็นๆสิเบ อย่าเพิ่งตะคอกเด็ก หนูจ๊ะ หนูเจอกระเป๋าตังค์พี่ที่ไหนเหรอจ๊ะ
หนูนั่งขัดรองเท้าอยู่ตรงนู้น จู่ๆกระเป๋าตังค์ก็ตกลงมาหนูเลยเอามาคืนค่ะ
โกหกนี่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเงินมันจะหายไปได้ยังไงฮะ
เบ หนูจ๊ะ หนูช่วยพาพี่ไปตรงที่กระเป๋าตังค์ตกได้ไหม เผื่อเงินพี่จะร่วงอยู่แถวนั้นอะ
ได้ค่ะ มีลูกค้าหนูอยู่ด้วย เขาจะยืนยันได้ว่าหนูไม่ได้เอาไปค่ะ
อืม โอเคจ้ะ ไปกัน ไหนละจ๊ะ ลูกค้าของหนู
สงสัยพี่เขาคงไม่รอแล้วค่ะ
ปั้นน้ำเป็นตัวสิไม่ว่า คุณบิวครับอย่าไปเชื่อมันครับนั่นเด็กนี่มันโกหกอ่ะ
หนูเปล่านะ
เปล่ากับผีดิฮะ ไหนแกเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน
พี่ทำแบบนี้ทำไม
พอเถอะเบ
ไม่ได้ครับผมอยากหาเงินของคุณบิวให้เจอ
โอ๊ย หนูเจ็บนะ
อยู่เฉยๆนี่เด็กบ้า
ถ้าหนูเอาไปหนูจะเอากระเป๋าตังค์คืนพี่ทำไม
ก็แกโลภไงพอแกได้เงินไปเนี่ยนะแกก็อยากได้เงินรางวัลอีก ฉันน่ะรู้ทันไอ้พวกเด็กเหลือขออย่างแกหมดแล้วมานี่
โอ๊ยนี่พอได้แล้วเบ นี่นายบ้าไปแล้วเหรอ
ที่ผมทำไปเนี่ยผมทำเพื่อคุณบิวนะครับ
แต่ฉันไม่ได้ขอให้นายทำแบบนี้ นายไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับใครนะเบ
ขอโทษครับ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จัดการยังไงนะครับ
ฉันจะแจ้งตำรวจ
พี่จะแจ้งตำรวจจับหนูจริงๆหรอ
คุณบิวครับผมว่าอย่าไปแจ้งความให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะครับ เด็กเนี่ยมันคงเอาเงินไปซ่อนไว้ไหนสักที่แล้วล่ะครับผมว่านะจับมันไปสถานดัดสันดานให้จบๆไปดีกว่าครับ
ไม่ได้อะเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ เราจะทำแบบนั้นไม่ได้ หนูไม่ต้องกลัวนะ ถ้าหนูไม่ได้เอาไปเนี่ย ตำรวจก็จะไม่จับหนูแน่นอน สวัสดีค่ะคุณตำรวจ คือพอดีว่าฉันโดนขโมยเงินที่สวนสาธารณะค่ะ คุณตำรวจรีบมาหน่อยนะคะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ คุณคือคนที่โดนขโมยเงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังทีครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับคุณบิวเดี๋ยวผมเล่าเอง คุณตำรวจครับ คือเด็กคนนี้ครับเก็บกระเป๋าตังค์ของเจ้านายของผมได้แต่พอเปิดดูก็ไม่มีเงินแล้วครับผมว่าไอเด็กคนนี้ต้องเอาไปแน่เลยครับ
หนูไม่ได้เอาไปนะคะ
นี่ แกกล้าขึ้นเสียงกับผู้ใหญ่เหรอ คุณตำรวจครับค้นตัวมาเลยครับผมเนี่ยค้นไปแล้วรอบนึงแต่ไม่เจออะไรผมว่าคุณตำรวจช่วยค้นอีกรอบนึงก็ได้ครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ใช่เงินคุณไหมครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่มีเลย
ก็เมื่อกี้เนี่ยฉันค้นไม่ดีไงแต่นี่ก็ชัดแล้วนะคุณตำรวจครับจับมาเลยครับ
พี่คะ หนูเปล่านะคะ หนูไม่ได้เอาไปจริงๆ
แต่เงินมันอยู่ในกล่องของหนูนะ
นี่ครับเงินคุณ
ขอบคุณนะคะ
หมดเรื่องแล้วเดี๋ยวผมขอพาตัวเด็กไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณบิว
มีสิ หนู พี่ขอดูมือหนูหน่อย เบ มือนายด้วย
ผมเหรอครับ
ใช่เร็วๆ
ครับ
มือนายทำไมมีคราบน้ำมันเครื่องเต็มเลยอะ
อ๋อคือเมื่อเช้าแบบผมเช็ครถให้คุณบิวไงครับก่อนจะออกมาคุณบิวก็เห็นนี่ครับ
แปลกนะ เงินเนี่ยก็มีคราบน้ำมันเครื่องเต็มเลย เบ ใกล้เสร็จหรือยังอะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ดีเลย งั้นเดี๋ยวนายเนี่ยช่วยพาฉันไปทำธุระข้างนอกหน่อยนะ ฉันเข้าไปของก่อน
ได้เลยครับ
ฉันพร้อมแล้ว ไปกันเลย
เชิญเลยครับ
นายนี่มันแย่มากเลยนะเบ ขโมยเงินยังไม่พอ ยังใส่ร้ายเด็กอีกอะ
อ๋อไม่จริงนะครับคุณบิวแค่ผมมีคราบน้ำมันติดอยู่ที่มือมันไม่ได้หมายความว่าผมจะขโมยเงินคุณบิวสักหน่อยนะครับคุณบิวครับคือผมก็อยู่กับคุณบิวมานานอ่ะถ้าผมมีนิสัยแย่ๆแบบนั้นอ่ะคงไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับ
ก็เพราะว่าฉันไม่เคยเอาเรื่องนายไง
คุณคุณบิวพูดงี้หมายความว่าไงครับ
คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฉันไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเบ
โอ้ยหิวจังวะ
หิวน้ำจัง
ขอเงินไปกินข้าวหน่อยนะครับคุณบิว
ฉันรู้มาตลอดแหละเบว่านายอ่ะเป็นพวกมือไวแต่ฉันก็เลือกที่จะเงียบเพราะนายก็เอาไปแค่ของเล็กๆน้อยๆ ฉันก็ได้แต่โทษตัวเองว่าฉันคงให้เงินเดือนนายน้อยไป เลยคิดที่จะเพิ่มเงินเดือนให้นายจ่ายพิเศษให้นายตลอดแต่นี่เหรอคือสิ่งที่นายตอบแทนฉันอะ
ผมขอโทษครับคุณบิวผมผิดไปแล้วอะ
ถ้านายรู้สึกผิดจริงๆอะนายจะไม่ทำแบบนี้เบ
แสดงว่าเด็กคนนี้ก็ไม่ได้เอาเงินไปสินะครับ
ใช่ค่ะ เด็กคนนี้บริสุทธิ์ คนขับรถของฉันต่างหากที่เป็นคนเอาไป
ไปครับไปโรงพัก
คุณบิวคุณบิวช่วยผมด้วยครับผมไม่อยากไปอ่ะผมไม่อยากติดคุกอะคุณบิว
ฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะเบ แต่นายเนี่ยควรได้รับบทเรียนครั้งนี้ด้วย เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ
คุณบิว ผมไม่อยากไปอ่ะ
หนู พี่ขอโทษนะที่ต้องทำให้หนูมาเจอเรื่องแบบนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่จากนี้ไปหนูคงไม่กล้าทำความดีอีกแล้ว
อย่ายอมให้คนไม่ดีเนี่ยมาทำให้เราหมดความกล้าที่จะทำความดีนะหนู
อะไรคะพี่
พี่ให้หนูเป็นรางวัลของการทำความดีแล้วก็เป็นคำขอโทษแทนคนขับรถพี่ด้วยจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะอย่ากลัวที่จะทำความดีนะจ๊ะเพราะว่าคนบนโลกนี้เนี่ยไม่ได้ใจร้ายทุกคน
ค่ะ หนูจะจำไว้